ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็สวีดัสสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายเติม สายพาและสายฟรีกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับผมแหลมสิงห์นั้นก็ ไม่รู้ว่ามันอารมณ์ดีแปลกๆมันอยากทำคลิปฟูลแมนยูชุดปัจจุบันแบบงงๆ แล้วก็แบบหลายๆคนก็ทักมาใน story เมื่อคืนผมว่าเอ้ยพี่ จัดทีมแมนยูให้หน่อยพี่ อ่ะ ขอกันมาไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ไงเพราะช่วงนี้มันก็เนาะเราทำมาบ่อยไงแมนยูอ่ะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ก็แต่ทนแรงแบบเรียกไม่ไหวเรียกร้องไม่ไหวก็เอามาจัดให้ละกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะผมนะครับผมแหลมสิงห์ก็จะมาทำฟูลแมนยูชุดปัจจุบันที่พึ่งอะไรที่พึ่งอะไร เอาเป็นว่าผมไม่ตอบให้ทุกคนตอบในคอมเมนต์กันละกันแต่ไม่ต้องทะเลาะกันนะจำไว้ว่าอันนี้คือคอนเทนต์สนุกสนุกเฮฮาเพียงเท่านั้นผมจะมาทำฟูลแมนยูและวันนี้นะครับผมนะก็มาใน ID ของพี่อัธวิทย์มิสเตอร์ซันนะครับ ID ของพี่ใหญ่ของเรานะครับผมนะแต่ทุกวันนี้แกเลิกเล่นไปละก็เมื่อคืนก็ผลก็ถือว่า เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าถือว่าได้มันอยู่นะครับแต่ก็ไม่ชอบครึ่งหลังของแมนยูแต่ครึ่งหลังลิเวอร์พูลสนุกเลยนะครับบุกมันมากสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งหรือยังไม่ได้กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยครับในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมนะทั้งแฟนแมนยูทั้งแฟนลิเวอร์เลยนะหรือว่าทุกๆแฟนคลับเลยที่เชียร์บอลทีมอะไรก็แล้วแต่อยากให้ดูเป็นความสนุกนะครับไม่อยากให้แบบเอามาทะเลาะกันนะครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับนักเตะที่ผมคัดเลือกมานะครับในหน้าของตลาดเลยมาฮะก็ต้องบอกว่าตัวหนึ่งที่ผมดักมานานมากก็คือลัมเมนครับและผมตอนแรกดักได้มาเป็นเม็ดเขียวแต่ตัวเนี้ยดักมาก่อนเพื่อนเลยพอคิดว่าตัวพวกเนี้ยไม่ได้ละสรุปแล้วก็ได้ตัวเม็ดแดงมาก็เราจะเอาเป็นลัมเมนเม็ดแดงนะครับแล้วก็นักเตะที่ผมคัดมาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคนนะครับโดยตัวจริงเมื่อคืนที่มีได้ลงอยู่ก็จะมีในส่วนของอามัดเดียโลครับมาติอุสคุนย่าครับผมคาซิเมโร่ครับมัตไทเดลิกครับลัมเมนครับผมลุกชอครับแฮร์รี่แม็กควายครับแล้วก็เอ็มมูโมครับแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสนะครับนี่คือได้ลงเป็นตัวจริงเมื่อคืนนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเป็นตัวสำรองเนี่ยก็จะมีแค่ตัวนี้นะครับแล้วก็เชดโก้ด้วยเพราะว่าหน้าเป้าเมื่อคืนที่ใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของเมสันเมาส์แล้วก็ LB ที่ใช้เมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่ LB ดิเป็น RB RB หรือ LB เนี่ยนะครับเป็นเดียโก้ดาลอตนะครับแต่โดกูกับเชดโก้ก็คือได้ลงเป็นช่วง ครึ่งหลังนะครับสำรองนะครับก็มาดูกันครับว่าเอาไปลุยใน rank จะเป็นยังไงณปัจจุบันต้องบอกว่าเรามีเอ็มมูโมอยู่แล้วนะครับผมนะเราก็ทำการซื้อทุกตัวยกเว้นเอ็มมูโมเดี๋ยวขอเอาดาวออกเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวกลัวผมลืมเริ่มจากฮีโร่ของเราครับผู้ที่ทำประตูชัยสุดท้ายเลยลูกที่2นะครับนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กควายต้องจัดนะครับตัวนี้นะครับเมื่อคืนก็มงเต็มหัวเลยแล้วก็ผู้ทำประตูแรกของเราเรามีในทีมอยู่แล้วนั่นก็คือเอ็มมูโมนะครับก็ดักเป็นมาติอุสคุนย่ามาเลยแล้วกันครับมาติอุสคุนย่าได้มาเป็นเม็ดส้มครับแล้วก็อามัดเดียโล อันนี้ก็ต้องบอกว่าผมชอบมากนะครับด้วยความที่แบบ ขออย่างเดียวเลย น้อง น้องอย่าเป็นเหมือนพี่คนหนึ่งละกัน เนาะทุกวันนี้ก็วิ่งอย่างนี้แหละวิ่งแบบเหมือนไม่เคยแบบเห็นชัยชนะต้องอย่างนี้แหละชอบเลยนะครับแพทริกดอกูครับผม โอ้โห จัดมาดักมาเป็นเม็ดแดงครับเอาตัวที่เท่าที่มีก่อนบูโน่เฟอร์นัน ผมก็ไม่มีปีกับตันด้วยครับ โอเค แล้วก็อันนี้ดักไว้2ตัวเลยนะได้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นครับคาเซเมโร่ครับผู้ที่โดนเหลืองตลอดแทบทุกเกมจนเมื่อคืนต้องได้เปลี่ยนตัวออกเพราะอาโมริมกลัวจะเอาเหลืองที่2อีกนะครับมัดไทเดลิกครับผมตัวตึงของเราเดี๋ยวขอดักเป็นเม็ดม่วงแล้วกันนะครับเอาเป็นเม็ดม่วงมานะใช้แค่เม็ดม่วงพอเบนจามินเชโก้ครับตัวสำรองเมื่อคืนจัดมาครับ แล้วก็ ลัมเมนเราดักมาแล้วลุกชอมีหรือไม่โอ้โห ดูท่าละเหมือนจะไม่มีแต่ดักไว้ก่อนครับดักไว้ก่อนดักทิ้งไว้ก่อนครับ โอเคน่าจะครบทุกตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวรอนักเตะทั้งหมดทุกตัวเนี่ยครบสักครู่นะครับแล้วเรามาดูกันต่อตอนที่นักเตะทั้งหมดเนี่ยมากันเลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมรอนักเตะครบทุกตัวสักแป๊บนะครับรอสักครู่ฮะนักเตะทุกตัวเราก็ดักมาครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยที่ขายพร้อมกันเลยนะครับมานี่ครับคือโฉมหน้านักเตะทั้งหมดที่เราได้มานะครับก็จะมีแค่เบนจามินเชตโก้กับลัมเบนนะครับยังไม่ได้ใส่เสื้อของแมนยูนะครับนอกนั้นก็เป็นชุดยูนิฟอร์มแมนยูทั้งหมดแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาเอานักเตะทั้งหมดเข้าทีมกันเลยโดยตอนแรกแผนที่ผมจะใช้ผมก็จะใช้เป็นแผนนี้แต่ว่าผมนึกไปนึกมาแล้วเมื่อคืนหรือว่านักเตะจากที่เราดูเนี่ยมันเอื้ออำนวยไปทางแผนหน้าคู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะขอใช้เป็นแผนที่มันมีหน้าคู่นะครับก็คือหลัง3อยู่แล้วขอเช็คก่อนว่าจะเป็นแผนไหนเนี่ยเท่าที่ผมมองผมว่าแผนเนี้ยดู work ที่สุดมาดูกันว่านักเตะที่ผมจะจัดออกมาจะเป็นประมาณไหนนะครับเริ่มจากอามัดเดียโลตรงนี้เลยเมื่อคืนสำคัญมากหัวใจหลักเลยช่วยวิ่งเกมรับดีมากคนดู มัตติอุสคุนย่าผมจะเอาเป็นกลางลุกครับ คาเซอยู่แล้วครับแดนกลางคู่กับกัปตันบูโน่เฟอร์นันเดสครับแล้วก็กองหลังตัวใหญ่เอาไว้ดักตรงกลางแฮร์รี่แม็กควายครับเป็นตัวไว้เช็คล้ำหน้านั่นแหละนะครับแล้วก็ลุกชอครับตามแผนเมื่อคืนเลยก็คือวิ่ง CB ในส่วนของตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับลัมเมนผู้รักษาประตูอยู่แล้วครับบัตไทเดลิกฝั่งขวาครับผมแพทริกดอกูที่จริงตรงนี้จะเป็นดาลอตนะแต่เราเอามาใช้เป็นแพทริกดอกูนะครับแล้วก็เบนจามินเชโก้นะครับเป็นหน้าเป้าแล้วก็อีกตัวสุดท้ายครับผมนั่นก็คือเอ็มมูโมครับที่เอามาเป็นหน้าเป้าเช่นกันนะครับผมประมาณนี้เลยแผนที่เราจัดออกมานะครับก็ได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับถ้าจะบอกว่าดีที่สุดนะตอนนี้ไหมไม่ใช่นะครับแต่ว่าผมว่ามันต้องรอหลายๆตัวอัปเดตเข้ามาแต่ว่านักเตะแมนยูผมพูดตามตรงนะถ้าฟอร์มยังเป็นแบบอย่างนี้อยู่อ่ะมันก็ยากเลยที่จะมาเป็นแบบโอเวอร์ตึงๆถ้าให้พูดแบบเป็นกลางเป็นอันนี้เลยยากแน่นอนนะครับยกเว้นจะจากกิจนั้นจะเป็นกิจเอาฮาไม่มีตัวขายแล้วอะไรเงี้ยเอาแมนยูมาขายอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ครับประมาณนั้นครับคนดูนะครับในส่วนของแผนของเราก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอทำการ train นักเตะเล็กๆน้อยๆผมจะ train บางตัวนะผมไม่ได้ train ทุกตัวนะครับแล้วก็ทำการอัพค่าส skill ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเราไปดูการเล่นในเกมกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ขออะไรเยอะเลยทุกคนกำลังใจเล็กน้อยครับเพียงการกดไลค์และกด Subscribe เพียงเท่านั้นนะครับก็ 340,000 sub แล้วนะครับกดให้เป็น 350,000 400,000 sub ภายในปีนี้หน่อยจะถึงหรือเปล่านะครับเดือนนี้ก็เดือนที่10ละนะครับก็หวังว่าจะถึงแหละนะครับก็ยังไงฝากกดกันด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูการเล่นในเกมกันเลยครับโดย rank ปัจจุบันก็อยู่ที่แชมเปี้ยนนะครับไปดูกันครับว่าทีมแบบเนี้ยแมนยูเนี่ยจะลุยในแชมเปี้ยนไหวหรือเปล่าตัวไหนจะแบกตำแหน่งไหนจะแบกไปดูกันเลยฮะมาครับคนดู
Hace un día
รู้เรื่อง
y estamos deseando disfrutar de un buen partido. Ángel Román y a mi lado tengo al mago DJ Mario. Menudo partido espera.
ชีดยืนถ่ายรูปอย่างเอาพี่บอกเลยว่าการเล่นพี่ก็เอาเหมือนกันน้องมาครับ ตอนแรกว่าจะ train บางตัวนะ แต่ลืมไปว่าไอดีพี่อัธวิทย์ตัว train เยอะครับโยกสบายเลยมาติอุสคุณย่านี่ผมว่าน่าจะเป็นตัวแบกเลย โอ้ย เอ็มโมจัดให้หน่อยไหมเมื่อคืนจัดไปเหมือนกันเนี่ย เอ็มโมโมครับโอ้โหเกือบมาเอ็มโมโมอามัดนี่ทุกคน2ตัวหน้าเล่น กับคุณย่า ที่จริงผมอยากเอามาเล่นหน้าเป้านะเชโก้ถือว่าเป็นตัวพักบอลอย่างเดียวไปแล้วไม่ทันแน่นอนผมบอกเลยเร็วจัด เอ็มบูโม รู้เรื่อง แล้วเมื่อคืนยิงด้วยแต่ทำไมมีผมวะเฮ้ย EA อัปเดตหน่อยครับตัวจริงหัวโล้นเลยครับผม มาเดดวนเดมเบเล่มาเด อ้าวดอกูมันทำไรวะไอ้ฝั่งซ้ายแมนยูนี่มันไม่ไหวจริงนะ ทั้งดาหลอดทั้งโดกูเลยเว้ยแต่ยังดีที่โอ้เมื่อคืนซาร่าไม่คมถ้าซาร่าคมนะบอกเลย หรือว่าลูกยิงของกักโปลูกตั้งแต่ครึ่งแรกก็ น่าหายจัด ก็ถือว่ามันครับ เบนจามินเชโก้ อันนี้แบบเล่นไปด้วยพูดถึงเรื่องบอลเมื่อคืนไปด้วยแล้วกันผมไม่ชอบ สไตล์แมนยูครึ่งหลังเท่าไหร่นะ กับการที่แบบเล่นรอโดนอะถ้าผมพูดตามตรงอะนะครับทุกคนคิดเหมือนผมไหม67 65ถึง70นาทีประมาณนั้นอะเหมือนเล่นรอโดนครับพอโดนปุ๊บค่อยกระตุ้นตัวเองใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าพูดตามตรงมันก็ไม่ใช่ลูกที่แบบว่า เกมโถมบุกอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วไปได้มันคือลูกแบบ ฉาบฉวยแหละ เพราะมันคือลูกบูโน่เปิดไปแล้วแม็กควายกระโดดขึ้นไง โอ้โหแต่เอ็มมูโม่ก็จัดให้เป็นลูกที่2แล้วครับ เจ๊เก้
Manchester United goal, number 19.
ดูฮะ ซ้ายคมคมเบาเบาเบาเฮียโอเค คาเซ ออกไปเยี่ยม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  เอ็มมูโม คุณย่าครับ ไหลมาที่เบนจามินเชสโก้ต่อไข่เอ้าและได้ลูกนี้ก็เรียบร้อยโอ้โห ตอกไม่ผ่านนะ แต่ยังดีครับที่เขาหลุดตำแหน่งไปนี่ฮะ ฟานได้หลุดตำแหน่งไปไงแย่หลุดตำแหน่งไปเลยเขาเรียกว่าลูกวัดใจอันนี้ย้ำนะครับเราอยู่แรงแชมเปี้ยนนะแชมเปี้ยน1ดาว ไหวๆชิวๆเลยนะครับโอ้โหเกือบได้ มัตติวคุณย่าโอ้โหไม่ได้ โอเคน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเราไปเกมที่2เกมต่อไปกันเลยไปฮะมาครับเกม2ของเรา นึกว่าเจอฟูด ตำนานแมนยูไม่ใช่ไม่ใช่เราเจอทีม meta แบบเต็มทีมนะครับรอบนี้มาดูกันว่าแมนยูเนี่ยที่รับมือลิเวอร์มาเมื่อคืนเนี่ยเขาจะไหวกับทีม meta หรือเปล่าเขาจะงัดไหวไหม มาดูกัน น่าจะได้แล้วครับ1ลูก โอ้เอ็มมูโม เฮ้ย รู้เรื่องนะ โอ้โห 1-0ครับ5 นาทีเพียงเท่านั้นแต่จะยิงกับเมื่อคืน1 นาทีมันก็ยากไปหน่อยเนาะ อยากล้อเล่นแต่อันนี้ผมพูดตามตรงนะยังไงเมื่อคืนนะผมก็ยังมองว่าภาษีของลิเวอร์ดีกว่านะครับด้วยความที่ลิเวอร์ไม่แพ้รวมกันเนี่ยเอ้ยไม่ชนะรวมกัน3นัดติดเพราะฉะนั้นโค้ชเขาก็ต้องแบบกระหายอยู่แล้วอะนักเตะก็ต้องกระหายอยู่แล้วแมนยูก็น่ากลัวเลยครับอยู่ๆมันมาเก่งกับทีมอย่างนี้เฉยกลายเป็นว่าลิเวอร์ก็คือ ไม่ชนะใครในลีกมา3นัดติดแล้ว แมนยูก็ชนะ2ครั้งติด แม่งพูดเหมือนแบบมันทำได้ยากเลยอะ2นัดติดอะ พูดเหมือนยากอะ สวยจัดครับเดลิก ไปดิครับเฮียเอ็มมูโม เอ็มมูโม อุ้ย น่ายิงเต็มข้อไปเลยว่ะ
Últimos compases de la primera.
โอ้ยเบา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 
Menudo arranque, se va con todo.
ยิงลูกนี้จะลำเมนก็ไม่ไหวล่ะครับ โอ้โห จะลำเมนลำเกิลก็ไม่ไหวอะลูกเมื่อกี้ ครึ่งแรกเสมอ 1-1 ครับเฮีย
Primeros 45 minutos. Posesión para United.
โอ้ย โอ้
Disparar.
โอเคอย่า เกือบโดนนาทีท้ายใจเย็นใจเย็น เกมนี้ต้อง 2-1 ดิเราต้อง2ดิ โอ้โหลูกนี้มีโอกาสโดนสวยอยู่ ฝั่งนี้ลง อูแพทริกดอกกูเหนื่อยเหนื่อยแล้วแพทริกดอกกูบอกเหนื่อยแล้ว โอ้โห ดอกกูบอกเหนื่อยแล้วครับ เรียบร้อยคนดู 1-1 เกมเมื่อกี้ก็เสมอไป นะครับ หรือว่าเราจะสัก3เกมดีเอาไว้เกมนี้ต้องชนะเท่านั้นผมถึงจะหยุด ชิบหายแล้วโอ้ย มันเป็นลูกหลอก โอ้ โอ้โห3ผล เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยลูกพ่อ ไม่แผ่วดิ ฮะคุณย่าท่าติดตัวเป็นท่านี้เหรอเฮ้ยอันนี้น่าเกลียดไปนะ คุณย่าท่าติดตัวท่า1ดาวเหรอ เอาดิ
A ver si... ¿A qué esperas? ¡Dispara!
กูของจริงท่าติดตัวท่า1ดาวหรือ2ดาววะ กูเกินคุณย่า โอ้เกม มันควรจะเป็นเลนเชงเว้ย โอ้โหเป็นท่าติดตัวท่านี้เฉย คาเซครับ ไหลออกมาที่เอ็มมูโมเอ็มมูโม คมกริบ
Para ponerse por delante y para
ทีเด็ดว่ะ
el partido.
ตัวนี้ทีเด็ดว่ะเอ็มมูโมว่ะเอ็มมูโม
Mbeumo.
ไหลขึ้นมาที่เชดโก้ อบเข้ากลางมาแล้วมองเห็นบูโน่เฟอร์นันกับตันไปไหน โอ้ย
Remate horrible.
สลันโอ้โหมึงยิงไปไหนนะ
Ya acabaron los primeros 45 minutos.
โอ้ จบแล้วมันยิงไปไหนวะ
Mateus Cunha. Sesco.
เอ็มมูโม คูลิบรี่เขาแตะบอลวิ่งยาวอย่างเดียวเลยเว้ย
Y corre con la
เขารู้ว่าเขามีความเร็วมากกว่าเราไง และโดนแน่โอ้โห รู้เลยว่าโดนแน่ครับ
Gol.
ถ้าโดนหักเข้ามาอย่างนี้แล้วเลนเช็คมันหายร้อยอยู่แล้ว
Maravillosa jugada individual.
เอาแล้วบอกคนดู เราต้องยิงเพื่อชนะนะครับ มันจะเป็นเชสโก้
Para Sesco.
มาที่บูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหไม่ได้
Ver cómo lo hace.
จะซีดาน turn ผ่านซะหน่อย สวยเดลิก
Nada para el final. 10 minutos y se acabó.
โอ้จาน
Últimos minutos de partido. La grada empuja a su equipo para que se hagan con la victoria.
โอ้โหชิบหายแล้ว เมื่อกี้กัดจะเล่นเพท้ายนะ กลับกลายเป็นว่าเพท้ายอยู่ที่เขาแล้วครับ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่อยู่
Confirmado el tiempo suplementario. 3 minutos.
ไป ไป ลูกพ่อย่า นาทีบาปเบนจามินเชสโก รู้เรื่อง โอ้โห
Justo antes de
นิดเดียวครับ โอเค ก็อยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผม Laemsing มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่แจกในวันนี้ก็คือคลิปของกูตัวผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้ลงไป2วันจะ3วันยอดวิวที่ 6.6 หมื่นยอดไลค์ 2.2 พันคอมเมนต์881คอมเมนต์และอีกหนึ่งคลิปครับผมเหมาแพ็คสเต็ป 4,000 บาทรัฐบาลไทยล่ากูตัวคลิปนี้ลงไป3วันจะ4วันยอดวิวที่ 9.5 หมื่นยอดไลค์ 4.9 พันคอมเมนต์849คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาทำการกองคอมเมนต์เพื่อหาผู้โชคดีกันทั้ง2คลิปกันเลยฮะ โอเคเรียบร้อยครับผมก็เหลืออยู่743คอมเมนต์นะครับของคลิปนี้นะจาก849พร้อมแล้วกดเลยครับคุณพิชกรวันตินะครับทำการแคปหน้าจอและแคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่ IG ด้านบนนี้มาได้เลยนะฮะทำมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีกับคุณพิชกรด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคลิปครับผมเหลืออยู่832คอมเมนต์พร้อมแล้วกดครับ คุณขจรศักดิ์บุญทาบนะครับแคปหน้าจอแคปบัญชี YouTube ทักมาที่จีด้านบนนี้มาเช่นกันทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีกับทั้งสองท่านที่ได้ไปด้วยส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปดูคลิปที่ผมยังไม่ได้แจกนะครับคอมเมนต์กันไว้นะครับหวังว่าชื่อหน้าตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของทุกคนนะครับยังไงแล้วเราเจอกันในคลิปหน้าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ full team แมนยูชุดเมื่อคืนแต่ว่าชุดเมื่อคืนละกันนะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะผมนะก็อย่างที่ผมบอกครับผมไม่ขออะไรเยอะนะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์เสนอกันมาได้นะครับส่วนนะครับแฟนๆแมนยูหรือลิเวอร์หรือว่าทุกๆแฟนทีมต่างๆเลยที่ติดตามผมอยู่นะครับผมขอเพียงแค่คนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะดูให้เป็นคอนเทนต์ดูให้เป็นความสนุกนะครับไม่ได้อยากให้เครียดให้อะไรกันนะครับเอาฮาเฉยๆนะครับมันเป็นมีมอะณปัจจุบันมันถ้าพูดตามตัวมันก็เป็นกระแสอยู่ก็นั่นแหละเราก็มาเล่นกระแสเฉยๆนะครับประมาณนั้นแหละคนดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับแมนยูชุด บูเมื่อคืนก็ชุดนี้เลยนะครับถ้าหากชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูจนจะจบมาแล้วเนี่ยใครยังไม่ได้กด sub ฝากเอื้อมมือเรื่องของท่านไปกด sub ด้านล่างให้ด้วยใครยังไม่ได้กดไลค์ก็เช่นกันก็ฝากเอื้อมมือเรื่องของท่านไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะอย่างที่ผมบอกเป้าหมายของผมปีนี้ 400,000 sub ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าก่อนสิ้นปีนะแต่ถามว่ายากไหมผมมองว่ายากนะครับแต่ก็ลุยนะครับหวังว่าทุกคนจะช่วยกันกดนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่กดคนดูในช่องผมเนี่ย 70% 40 เอ้ยประมาณ 60% ยังไม่กด sub กันนะครับฝากกดให้หน่อยนะครับผมนะครับยังไงเราเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้สำหรับวันพรุ่งนี้นั้นอยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ล่ะแล้วดันคอมเมนต์กันมาแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบครับขอบคุณมากครับผม
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.